สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อนเปิดใช้แล้วแลนด์มาร์คใหม่สะพานกิ่วลมงบเจ็ดสิบล้านเมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนหกสี่กรมทางหลวงเผยภาพสะพานกิ่วลมบนทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหกสามตอนขุนยวมบางองค์ที่กิโลเมตรสิบแปดบวกห้าแปดศูนย์โดยสะพานนี้มีความยาวหนึ่งร้อยหกสิบเมตรขนาดทางรถกว้างสิบสามเมตรโดยงบประมาณก่อสร้าง เจ็ดสิบจุดสามหนึ่ง ล้านบาทเพื่อให้ผู้ใช้ทางได้รับความสะดวกและปลอดภัยและส่งเสริมการท่องเที่ยวในจังหวัดแม่ฮ่องสอนกรมทางหลวงโดยศูนย์สร้างและบูรณะสะพานที่หนึ่งพิจิตรได้ทำการก่อสร้างสะพานกิ่วลมแล้วเสร็จเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ที่ผ่านมาซึ่งคาดว่าสะพานกิ่วลมจะถือเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ในการส่งเสริมการท่องเที่ยวจังหวัดแม่ฮ่องสอนเนื่องจากสะพานมีความงดงามโดยเฉพาะอย่างยิ่งในฤดูหนาวสามารถมองเห็นทะเลหมอกและวิวทิวทัศน์ของยอดเขาสลับไปมาระหว่างการขับขี่อีกด้วยสำหรับทางหลวงหมายเลขหนึ่งสองหกสามตอนขุนยวมปางอุ๋งจังหวัดแม่ฮ่องสอนมีระยะทาง ยี่สิบจุดห้าสอง กิโลเมตรเป็นเส้นทางที่เชื่อมระหว่างทางหลวงหมายเลขหนึ่งร้อยแปดเชียงใหม่แม่ฮ่องสอนกับทางหลวงหมายเลขหนึ่งพันแปดสิบแปดออบหลวงแม่ซาซึ่งจะช่วยย่นระยะเวลาในการเดินทางให้มีความสะดวกปลอดภัยมากยิ่งขึ้นหากประชาชนผู้ใช้ทางต้องการสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมสามารถสอบถามได้ที่สายด่วนกรมทางหลวงหนึ่งห้าแปดหกโทรฟรียี่สิบสี่ชั่วโมงท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับขอขอบคุณข้อมูลจากสยามท็อปปิกขอบคุณครับ